สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูการดาทำนองดี คุณครูจากโรงเรียนแก้วอินสุธาอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 นะคะ วันนี้พบกันใน EP ที่ 65 แล้วนะคะ เราจะมาทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียมสอบโอเน็ตกันนะคะ เรื่องแบบรูปในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ความหมายของแบบรูปกันนะคะ แบบรูปหมายถึงการแสดงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ที่มีลักษณะสำคัญบางอย่างร่วมกันอย่างมีเงื่อนไข ซึ่งสามารถอธิบายความสัมพันธ์เหล่านั้นได้ โดยใช้การสังเกต การวิเคราะห์หาเหตุผลสนับสนุน จนได้บทสรุปนะคะ โดยทั่วไปในคณิตศาสตร์จะพบเห็นการใช้แบบรูปในเรื่องจำนวน รูปภาพ รูปเรขาคณิตจากแบบรูปของจำนวนเราสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ โดยใช้ตัวแปรและสมบัติของการเท่ากัน สร้างสมการเพื่อใช้แก้ปัญหา ค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อสอบกันเลยนะคะ เด็กชายช้างเขียนตัวอักษรให้อยู่ในแบบรูปดังนี้ A B B C C D A B B C C D A B B C C D นะคะ ถ้าเขาเขียนตัวอักษรต่อไปเรื่อยๆ แล้วตัวอักษรในลำดับที่ 49 คือตัวอักษรในข้อใดนะคะ เราต้องสังเกตตัวอักษรที่เขาเขียนมานะคะว่าสามารถแบ่งเป็นชุดหรือมีตัวอักษรใดบ้างที่ซ้ำกันนะคะ จากข้อนี้นะคะจะเห็นว่า จะมีชุดตัวอักษรที่ซ้ำกันนะคะ คือ A B B C C D ซ้ำกันแบบนี้นะคะ ดังนั้นในแต่ละชุดตัวอักษรเนี่ยจะมีตัวอักษรทั้งหมด 6 ตัวนะคะ แทนด้วย 1 2 3 4 5 6 แบบนี้ แสดงว่าให้นักเรียนนำ 49 เนี่ยไปหารด้วย 6 นะคะ ในข้อนี้ก็คือจะได้ 8 เศษ 1 ดังนั้นเศษ 1 ก็คือตรงกับตัว A นั่นเอง ค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ข้อนี้ให้พิจารณาแบบรูปต่อไปนี้นะคะ แล้วให้เราหาว่ารูปที่ 8 ในแบบรูปนี้คือรูปใดนะคะ เขาให้เรามา 6 รูปใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตดูก่อน ตอนนี้แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่เป็น รูปเรขาคณิตส่วนที่เป็นกรอบนะคะ จะมีรูปสี่เหลี่ยมกับรูป หกเหลี่ยมใช่ไหมคะ สลับกัน แล้วก็มีจำนวนด้านในเรามาดูด้านนอกก่อน นักเรียนสังเกตดูสลับกันระหว่างสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมไปนะคะ ดังนั้นรูปที่7ของเราก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนรูปที่8เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ต่อไปมาดูจำนวนข้างในนะคะ จาก200นะคะ มาเป็น185มาเป็น170แสดงว่าลดลงทีละ15ดังนั้นจากรูปที่6 125รูปที่7ของเราก็จะเป็น110นะคะ ดังนั้นรูปที่8ก็คือ110ใช่ไหมคะ ลบกับ15ก็จะเหลือ95ดังนั้นคำตอบของเราก็จะเป็นนะคะรูปหกเหลี่ยมนะคะ ตัวเลขด้านในก็คือ95อยู่ในคำตอบของตัวเลือกที่1นั่นเอง ค่ะ ไปดูตัวอย่างข้อที่3นะคะ ให้มานะคะ แบ่งเป็นบัตรนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมกับรูปวงกลม คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะคะ มีจำนวนอยู่ด้านในนะคะ ในโจทย์ข้อนี้ถามว่าบัตรรูปสี่เหลี่ยมใบที่7 และก็บัตรรูปวงกลมใบที่7เนี่ยตรงกับข้อใดนะคะ จากโจทย์นักเรียนจะเห็นว่าเขาให้มา ใบที่1 2 3 และ4นะคะ อย่าลืมว่าเราหาใบที่7นะคะ มีหลายคนเนี่ยจะเผลอนะคะ คิดถึงแค่ใบที่5 แล้วก็จะนำใบที่5ไปตอบนะคะ ไม่ได้นักเรียนต้องสังเกตโจทย์ดูดีๆนะคะ มาดู นะคะ จะเห็นว่านะคะ ด้านบนเนี่ยลดลงทีละ6ใช่ไหมคะ จาก27นะคะ ก็จะเป็น21เป็น15และ ใบที่7ของเรานะคะ รูปสี่เหลี่ยมก็จะเป็น9นะคะ ต่อไปมาดูรูปวงกลม รูปวงกลมเพิ่มขึ้นทีละ7นะคะ จาก23นะคะ ก็จะเป็น30 37และ44นะคะ ดังนั้นคำตอบของเรานะคะ ก็คือ ตัวเลือกที่2นะคะ รูปนะคะสี่เหลี่ยมเป็นเลข9ส่วนรูปวงกลมเป็นเลข44นั่นเอง ค่ะ มาดูข้อสอบนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ จิ๊บออกแบบลวดลายการปูพื้นห้องด้วยแผ่นยาง2ชนิด ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ1เมตรนะคะ ได้แก่แผ่นยางชนิดที่1นะคะ เป็นสีฟ้า และแผ่นยางชนิดที่2เป็นสีเหลืองตามแบบรูปดังนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ถ้าจิ๊บต้องการปูพื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ12เมตร ตามแบบรูปนี้จิ๊บจะต้องใช้แผ่นยางชนิดที่1ก็คือสีฟ้านะคะ ทั้งหมดกี่แผ่นเด็กๆมาดูรูปที่1นะคะ จะเห็นว่ายาวด้านละ4เมตรนะคะ ส่วนรูปที่2ก็คือยาวด้านละ6เมตร รูปที่3ยาวด้านละ8เมตรนะคะ รูปที่ 4 ก็ต้องยาวด้านละ 10 เมตรถูกไหมคะ นะและรูปที่ 5 ก็จะยาว 12 เมตรตามที่โจทย์ถามนะคะดังนั้น แบบรูปที่โจทย์ต้องการทราบก็คือจะอยู่ในรูปที่ 5 นะคะเรามาเริ่มต้นดูจากรูปที่ 1 ก่อนเราจะสนใจ แผ่นสีฟ้าเป็นหลักนะคะจากรูปที่ 1 สีฟ้าเนี่ยค่ะ แต่ละด้านก็จะยาว 4 เมตรนะคะ สีฟ้าที่เราสนใจมีอยู่ 2 แผ่นมี4ด้านใช่ไหมคะก็เป็น2คูณ4เท่ากับ 8 แผ่นนั่นเอง ไปดูรูปที่ 2 นะคะรูปที่ 2 เดิมมีอยู่แล้ว 2 นะคะด้านล่างของฐานเนี่ยจะเพิ่มมาอีก 4 ก็เป็น2บวก4ถูกต้องไหมคะมี 4 ด้านเหมือนกันนำ4มาคูณนะคะ เท่ากับ 24 แผ่น รูปที่ 3 นะคะก็จะต่อฐานลงมาตามความยาวใช่ไหมคะ ก็จะเพิ่มมาอีก 6 ก็จะเป็น2บวก4บวก6นะคะมีทั้งหมด 4 ด้านเหมือนกันนำ4มาคูณนะคะ เท่ากับ 48 ดังนั้น รูปที่ 4 เนี่ยเราไม่ต้องวาดแต่เราสามารถ คำนวณผ่าน ความสัมพันธ์นะคะจากรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 นะคะแสดงว่าต้องเป็น2บวก4บวก6แล้วก็ต้องบวกเพิ่มมาอีก 8 ถูกต้องไหมคะ นะแล้วก็คูณ 4 เหมือนกันมี 4 ด้านนะคะ จะใช้สีฟ้าในรูปที่ 4 ทั้งหมด 80 แผ่นนะคะมาดูรูปสุดท้ายที่โจทย์ต้องการ นะคะ เดาได้หรือยังว่าต้องบวกอะไรมาเพิ่มคะ2 4 6 8 ดังนั้นรูปที่ 5 เราก็จะบวกเพิ่มมาอีก 10นะคะเป็น2บวก4บวก6บวก8และบวก 10 นั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็คูณ 4 เหมือนกันนะคะเท่ากับ 120 แผ่นนะคะก็คือสีฟ้าตัวเลือกที่ 2 นั่นเองนะคะหวังว่าข้อสอบที่ครูนำมาให้ดูนะคะทั้ง 4 ข้อคงจะทำให้นักเรียนเข้าใจแบบรูปนะคะเรื่องแบบรูปมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ